นางกามขยาเทวีหรือว่านางพิมพาเนี่ยดียังไงอาจารย์ ที่มาที่ไปช่วยเรายังไงอะครับ
อ่าแกเกิดจาก อ่าภาคหนึ่งของพระแม่กาลี พระแม่กาลีเนี่ยแบ่งภาคลงมา เป็นร้อยชิ้นน่ะ
อืม
ทุกสัดส่วนของร่างกายแกอะ
ครับ
และอันเนี้ยเกิดจาก โยนีของแก
เหรอ
เกิดมาเป็นพระแม่กามขยาเทวี เป็นเทพแห่ง กามราคะและเทพแห่งการเกิดใหม่ คือถ้าบูชาพระแม่กามขยาเทวีแล้วเนี่ย จะเป็นคนที่มีเสน่ห์ กามราคะดึงดูดเพศตรงข้าม
อืม
แล้วได้การเกิดใหม่ก็คือคือความ เจริญรุ่งเรือง
ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น
ใช่ มันเหมือนการงอกเงยอ่ะ
อืม
ปรับดวงหนุนดวงอะไรอย่างเงี้ย เรื่องการงานอะไรอย่างเงี้ยดี
อย่างนี้เหมาะกับผู้หญิงทำงานกลางคืนทั้งนั้นเลยเนี่ย
มันได้หมดอ่ะ ยิ่งผู้หญิงทำงานกลางคืนก็ยิ่งดีแม่
ดียังไงอาจารย์
ทางค้าขายก็ดีทำงานบริษัทก็ดี เพราะเขาเป็นเทพชั้นสูงอยู่แล้วพวกเนี้ยมันไม่ใช่ของต่ำมันได้ทั้งกามด้วยได้ทั้งโชคลาภด้วย
อ๋อ อืม
หน้าที่การงานด้วยมันได้ครบ
อย่างนี้บูชาท่านก็เด่นกว่าใครเลยสิ
ก็โหใหญ่สุดแล้วอ่ะ
เหรออย่างนี้เวลาทำงานนี่ใครมาเห็นก็ต้อง
มันก็ทำให้มีสง่าราศีไงใครเห็นก็อยากเอาเรา
โหมันเด่นกว่าคนอื่นเลยนะ
ใช่มันมันจะมีออร่าเลย
อืม
ถ้าบูชาดีๆอ่ะบูชาด้วยน้ำหอม
ครับ